สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเลิฟช่วยแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อน้องเลิฟค่ะผู้เข้าประกวดมิสทิฟฟานี่สองพันสิบสามค่ะ
<laughs> หมายเลข
หมายเลขสิบหกค่ะ
เอา
ช่วยเชียร์ด้วยนะคะ
โอเค
ปัจจุบันอายุสิบเก้าปีค่ะ
อ๋อ จบการศึกษา
ตอนนี้ยังศึกษาอยู่ค่ะ
ไฟหายไฟหาย
ไฟดับค่ะอีดอกกูว่าดับ
บริหารธุรกิจค่ะ
อ๋อบริหารธุรกิจ ช่วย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 โชว์สัดส่วนนิด
ค่ะ
โดนสัดส่วนหนึ่ง
นึง ทำไมฝนตกอ่ะ ทำไมพายุมา
ทำไมทำไมมี
ได้ไงเขาปิดไอ้นั่น
มีฝนมีอะไรมาคะ
ฟ้าผ่า
ทำไมทำไมพายุมา
ค่ะ รู้สึกว่า
คำถามนี้เป็นอะไรกับพี่ไว
เออ
อ๋อพี่ไว้คือคือคือ
เป็นอะไรกับ
เป็นน้อง
ญาติ คือญาติของแม่นะคะแต่พอดีว่าช่วงนี้ไม่ค่อยถูกกันแล้วอะค่ะ
โอ้
โอเคนะคะ
คำถาม ต่อไปค่ะทำไมผมบางคะทำไมผมบาง
ถึง ใช่
คือว่าประกวดบ่อยมากค่ะพี่
ยีผมบ่อย
เดินสายมายีทุกวันเลยค่ะ
โอ้ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ดูอายไฟ รู้สึกหน้าหนูจะชัดมากเลยค่ะงานเนี้ย พี่ก็เอาไฟลงเถอะ
โอ้เอาไฟลงเอาไฟลงนิดนึง
คำถามต่อไปค่ะ
พอไฟสลัวจะดูสวยขึ้นมาค่ะ
โอ้ใช่ไหมเออสวยขึ้นจริงๆเนาะ
คำถามต่อไปค่ะคำถามต่อไปทีหลังจะไปสมัครเรือก็ให้โทรบอกก่อนนะคะไม่ต้องขึ้นไปเลย
อืม โอ้ ช่วยเนี่ยช่วยเล่าช่วยเล่าเรื่องที่ไปสมัครเรือให้ฟังนิดนึง
ขึ้นไปเลย ไม่รู้เรื่องอะไรอยู่ดีอยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นไปเลย
พอ พอเดินเข้าไปปุ๊บค่ะ
แล้วลงมาหน่อยเราด้วยนะอีเจ้า
เขาเขาไม่หันมองหน้าหนูค่ะเขาบอกว่าไม่ได้หรอกก็พูดแค่นี้แต่ยังไม่เห็นมองหน้าหนูเลยค่ะหนูก็เลยงงๆเอ๊ะ
แล้วอีเจ้า
ใครโอเหรอ
ยังไง แล้วบอกให้กูไปทำไม
อ่า อ่า
เป็นกระเทยคนเดียวที่ไม่เคยก่อเรียกตัวดูถึงกี่ครั้ง
ห้าครั้งค่ะ
อ่า
ห้าครั้งที่เรียกเอาไหม
ไม่เอาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าออกก่อนค่ะทั้งห้าครั้ง
อ่า
พี่ก็เลยถามอยากถามคุณมิวก่อนว่าทำไมเอารูปหนูทิ้งซะดูรูปหนูก็เรียกหนูตลอดเลย
เออใช่ไหมหน่อยแทน
นอยนะคะเนี่ยนอยค่ะ
โอ้ระบายความใจนิดนึงเนาะ
จะคิดก่อนหน่อย
เออ เสียใจ
พี่ส่งความสนุนเลย
อ่ะ วันนี้วันนี้วันนี้มาวันเกิด
วันเกิดวันเกิด
วันเกิดพี่ต่องค่ะ
ตอง อืมพูดอะไรกับตองนิดนึง
ให้พี่ต่องมีความ
ไม่เห็นไม่เห็นนางไม่เห็นนางไม่เห็น
เธอมาในชุดสีขาวค่ะ
อ่ะโพสโพสเนี่ยอะไรเดี๋ยวเขาไปดู
เธอจะบอกว่าเธอบริสุทธิ์มากแต่ไม่ใช่
อันนี้คือไม่เห็นเลยเอานั่งอยู่นั่งอยู่เฮ้ยนั่งอยู่นั่งอยู่เฮ้ยนั่งอยู่
เออ เออ เออเออ
อ๋อเธอเป็นคนสวยมากค่ะ
อ่า
ต้องให้เขาค่ะชุดขาวแมทกับเขามาก
น้องไปแล้วน้องไปแล้วน้องไปแล้ว
ทำไมงั้นเลยครับพี่คะ
โอ้ขอขอบคุณน้องเลิฟมากที่วันนี้มาเป็น guest รับเชิญใน Socialcam
ชีวิตชีวิตคู่ชีวิตคู่หลังแต่งงานบ้างไง
ชีวิต
โอ้ใช่ชีวิตคู่หลังแต่งงานค่ะ
ชีวิตคู่หลังแต่งงานเป็นยังไงบ้าง
happy มากค่ะ
เออแล้ววันนี้ไม่พาแฟนมาด้วยเหรอ
อ๋อพอดีแฟนแฟนตอนนี้แบบติดการเล่นเกมอะค่ะโลกส่วนตัว
แฟนจำวัดอยู่
social network นะคะ
อ๋อ social network
ค่ะแล้วปล่อยให้แฟนออกมาหลั่นล้า
แฟนจำวัดอยู่ร้อยวันยังไม่ออก
เดี๋ยวเนาะ
อ๋อแล้วเบียร์ plan ที่จะ have baby เมื่อไหร่คะ
ไม่ฮันนีมูนนะฮันนีมูนล่ะ
ฮันนีมูนไปแล้วไงฮันนีมูน
เอาไปฮันนีมูนที่วัดชัยค่ะ
ไปไปมาแล้วค่ะ
ฮันนีมูนเอาเดินคะเอาเดินคะเขาไปฮันนีมูนที่ไหนคะ
ที่วัดชัยค่ะมาแววมาเขาไปทำบุญด้วยกันไปทำบุญแฟนแฟนอาชีพอะไรแฟนอาชีพอะไร
อ๋อ เออได้ไปงานแต่งงานปะฮะ
ไม่ได้ไปค่ะงานแต่งงานได้ยินชื่อป๊อปไม่กล้าไปเลยพอแล้วคนลุกเลย
อ๋อ โอเคเนาะแล้วจะ have baby เมื่อไหร่ฮะ
ค่ะขอบ ก็คือว่าช่วงนั้นที่ว่าแต่งงานกระทันหันเพราะมันมีแบบนี้นะคะแล้วพี่ว่าตกเลื่อนค่ะแล้วทีนี้หมอบอกว่ามดลูกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะช่วงนี้ต้องรักษาตัวอีกยาวเลยค่ะประมาณสองสามปีไม่ก็สิบปีอะค่ะถึงจะมีได้
อ๋อ โอ้ยระวังครรภ์เป็นพิษนะคะ แบบสาวมานะกระแดน โอเค น้อง Love say hi bye bye นิดนึงสวัสดีค่ะ